สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Onpreeya Sukmairoosuem เป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 3 นะคะ วันนี้นะคะจะมาทำเคสรับเด็กค่ะ ค่ะ โดยมีอุปกรณ์ดังนี้นะคะ ก็คือ เซตผ้ารับเด็กค่ะ เซตเช็ดตานะคะ ถุงมือ sterile ค่ะ สายวัดค่ะ ที่เช็ดสะดือนะคะ หวีค่ะ ยาที่หยอดตาเด็กนะคะ แล้วก็สายว่าป้ายชายหรือป้ายหญิงนะคะ น้ำมันมะกอกค่ะ เอาไว้เช็ดไข่ค่ะ แล้วก็ วัสลีนแล้วก็ ประหลอดค่ะ แล้วก็ ออกซิเจน sat ค่ะ แล้วก็แม่ที่เป็นเบาหวานนะคะ ก็ ให้ตรวจ DTX ด้วยนะคะ แล้วก็เสื้อผ้า แล้วก็ผ้าค่ะ แล้วก็มียา 2 ตัวค่ะ ก็คือเฮปาไตติส B ค่ะ แล้วก็ วิตามิน K ค่ะ เราจะดอง ใส่ยาไว้แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นนะคะ เอายาไปแช่ตู้เย็นเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะเริ่มกันเลยค่ะ ล้างมือ 7 ขั้นตอนนะคะ แค่นี้ค่ะ ต่อไปใส่ถุงมือนะคะ ค่ะใส่ถุงมือเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็จะ คลี่ผ้าออกนะคะ ผ้านี้นะคะเราจะไปรับเด็กค่ะ ค่ะหลังจากรับเด็กมาแล้วนะคะเราก็จะเอาเด็กมาวาง
เช็ดตัวด้วย
เช็ดตัวเด็กนะคะ แล้วเราก็จะเอา ออยหรือน้ำมันมะกอกนะคะ มาเช็ดเพื่อเอาไข่ออกค่ะ
ปิดประตู เช็ดผ้าก่อนนะ
ไข่นะคะจะอยู่ตรงบริเวณตรงซอกค่ะ แล้วเราก็เช็ดนะคะ เช็ดให้ทั่วตัวนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะเอาหวีมาหวีค่ะ หวีทวนนะคะ เพื่อที่จะเอาไข่ออกค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะเอาเด็กไปชั่งนะคะว่าเด็กได้กี่กิโลกี่กรัมนะคะ
ได้1 โล ไปอยู่ห้องแล้ว
ค่ะเราเอาเด็กไปชั่งแล้วใช่ไหมคะ เด็กอยู่ที่ 3,500 กรัมค่ะ โดยปกตินะคะจะอยู่ที่ 2,500 ถึง 3,000 กรัมค่ะ
เช็ดผ้าถุงแม่เลย
3,500 กรัมค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะวัด เราจะวัดรอบศีรษะก่อนนะคะ ศีรษะนะคะ อยู่ที่ 35 เซนติเมตรค่ะ ต่อไปวัดรอบอกนะคะ
ก็ทับตัว ทับตัวเรียง ก็ทับตัวเรียง จะกาแฟอยู่ เสร็จแล้ว
ได้กี่พอ
ชื่อจริง อืม ไม่ออก เดี๋ยวออกเดี๋ยวจะ
อกนะคะอยู่ที่ 36 เซนค่ะ ต่อไปเราจะวัดความยาวตัวของเด็กนะคะ โดยวัดจาก ด้านบนสุด จุดสูงสุดนะคะ จนถึงส้นเท้าเด็กค่ะ ความยาวน้องอยู่ที่ 44 เซนติเมตรค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะวัด ออกซิเจนแซตค่ะ เปิดจริงไหม
ไม่ต้อง
แล้วก็ วัด
อุณหภูมิ
อุณหภูมินะคะ เราจะสะบัดให้อยู่ 35 องศาก่อนนะคะ แล้วเราก็จะวัดทางก้นนะคะ ทางรูทวารหนักค่ะ เข้าไป 3 เซนติเมตร 3 นาทีนะคะ ค่ะหลังจากให้ครบ 3 นาทีแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะเราจะให้ยาค่ะ อุณหภูมิของ น้องนะคะอยู่ที่ 36.6 ค่ะ
อืม
แล้วก็ออกซิเจนแซตน้องอยู่ที่ ออกซิเจนแซต เพาโดยปกตินะคะอยู่ที่
ถึง120ถึง160
120 ถึง 160 ค่ะ ส่วน
ชีพจร
เพาน้องจะอยู่ที่
ชีพจรนี่แหละ 120 ถึง
ไม่ใช่
160
ชีพจรจะอยู่ที่ 120 ถึง 160 แต่ว่าอันนั้นอะ40 ถึง 60อะ
RR
RR จะอยู่ที่ 40 ถึง 60 ค่ะ แล้วก็ออกซิเจน sat น้องได้ที่ 9 98 ค่ะ
ปกติไม่เห็นเลย ในเด็ก
ปกติเท่า
อ๋อ
กัน
ไม่พอๆกันเยอะอะ
ต่อไปนะคะเราจะเช็ดตาค่ะ
120
เช็ดตา
อ่ะ
เช็ดตาไหม
ต่อไปเราจะเช็ดตานะคะ เราจะฟิกหัวเด็กนะคะ เช็ดจากหัวตาไปหางตาค่ะ แล้วก็หยอดตา
ไป
ป้ายตานะคะ ทั้งสองข้างค่ะ แล้วก็เราก็จะดูตรงบริเวณปากนะคะ ว่าน้องมีปากแหว่งเพดานโหว่ไหมค่ะ แล้วเราก็ล้วงดูค่ะ แล้วเราก็จะมาเช็ดสะดือน้องค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะให้ยาค่ะ เดี๋ยวไปเอายา ยาวิตามินเคนะคะ เราจะให้ทางฝั่งซ้ายแล้วก็เฮปาไตติส B นะคะ ให้ฝั่งขวาค่ะ อันนี้แล้วแต่ทางโรงพยาบาลกำหนดค่ะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเด็กนะคะจะแพ้อะไรค่ะ เราจะได้แก้ไขได้ถูกค่ะ โดยเรานะคะจะฉีด
ใช่
วิตามินเคทางด้านซ้ายนะคะของเด็กค่ะ โดยเราจะวัดเป็น3นิ้วค่ะ แล้วเราก็จะฉีดตรงบริเวณตรงกลางนะคะ แล้วเราก็ฟิกเข็มค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะฉีดเฮปาไตติส B ค่ะ ทางด้านขวาค่ะ ทำเหมือนทางให้วิตามินเคเลยค่ะ
ฉีดที่ให้
หลังจากให้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาใส่เสื้อผ้าให้น้องกันค่ะ
นะ
อย่าลืมติดป้ายชื่อให้น้องด้วยนะคะ
ใส่กัน อืม
เราจะใส่เสื้อผ้าให้น้องกันนะคะ เราก็ใส่ผ้าอ้อมให้น้องค่ะ
อืม ชอบ ง่วงนอน ไม่กลับอ่ะ ไม่กลับอ่ะ คือแบบคือส่งมากัน ไม่ส่งมา ส่งไปเยอะ
จ้ะ
เออ อาจารย์ อาจารย์บอกอีกแล้ว อาจารย์บอกอาจารย์บอก เอออาจารย์บอก เออ กดฉี่ มือไม่นิ่มเลย ต้องทำยาก คือทำ
ในกรณีเด็กที่แม่ไม่มีหมวกมาให้ใช่ไหมคะ เราก็จะคลุมหมวกไปให้น้องด้วยค่ะ
มันสั่งไหม ไปเอาไปสอง ไม่ได้สอง
ค่ะ การรับเด็กก็เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหม ไปอีกไปก่อนก็ได้